อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นข่าวของโครงการหนังสั้นดีๆมาฝากกันค่ะ เป็นหนังสั้นโครงการดีๆนะคะสำหรับโครงการหนังสั้นชุดความรักศรัทธาปาฏิหาริย์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากชีวิตจริงของผู้หญิงเจ็ดคนจากหลายหมื่นคนในบ้านสายสัมพันธ์เพื่อชี้ทางออกและให้ยุติปัญหาความรุนแรงในผู้หญิงเดี๋ยวได้ผู้กำกับมืออาชีพเจ็ดคนมากำกับเจ็ดเรื่องด้วยกันซึ่งก็ได้แก่นักแสดงมากฝีมือมาร่วมถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นนุ่นศิรพันธ์กิ๊กมยุรินทร์ต่ายสายทานหลิวมนัสวีและ Aom Sucharat ค่ะ
ก็เกิดจากการนำเรื่องราวชีวิตจริงของผู้หญิงเจ็ดคนในโครงการบ้านสายสัมพันธ์ซึ่งถูกกระทำความรุนแรงในทุกรูปแบบแต่ทั้งเจ็ดคนนั้นสามารถผ่านวิกฤตในชีวิตได้ด้วยตัวของเธอเองเพราะฉะนั้นหนังเจ็ดเรื่องนี้ก็เลยดึงเอาวิธีการที่ทำให้ผู้หญิงเจ็ดคนนี้ผ่านได้โดยหวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงคนอื่นๆได้ผ่านวิกฤตนั้นได้ด้วยเช่นกัน
คิดว่า ออมก็ดีใจค่ะที่ได้ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของของหนังเรื่องนี้ เพราะว่าอยากอยากจะให้หลาย ๆ คนได้เห็นมุมมุมนี้ของผู้หญิงที่ที่ถูกกระทำในสังคมอะค่ะ
ก็เลยอยากจะให้คนมาดูกันนะคะว่าคนที่เราเราคิดว่าบางทีเราเจอเรื่องที่หนักหนาแล้วเนี่ยเราได้ได้มาดูหนังเรื่องนี้หลาย ๆ เรื่องเนี่ยแค่เจ็ดเคสเท่านั้นนะคะ คนพวกนี้เขาเจออะไรที่หนักหนามากแต่เขาสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งก็อยากจะให้หนังเรื่องนี้เป็นกำลังใจให้กับคนหลาย ๆ คนนะ
สำหรับหนูแล้วเสถียรธรรมสถาน
ใครที่อยากชมก็สามารถไปชมกันได้โดยเฉพาะโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะคะ Cineplex เอสพลานาดรัชดา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ งานนี้ชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ